ทักทายสบายดียามค่ำๆ เนาะทุกคน ซึ่งว่าตอนนี้ก็อยู่กับช่องบ่าว Phomma เนาะ ซึ่งว่ามื้อนี้บ่าว Phomma สิพาพี่น้องมาเบิ่งมันสำปะหลังหรือว่ามันต้นเนาะทุกคน มันต้นไฮ่ที่ว่าปลูกทำมะชาดเนาะ เด้อพี่น้อง นี่คือตัวที่ว่าพันแล้วเนาะ ตัวที่บ่ทันพัน มีหัวน้อยหัวใหญ่เนาะพี่น้อง ที่ว่าเฮาปลูกตามทำมะชาดเนาะ มันไฮ่พี่น้อง นี่คือตัวที่ว่าที่เฮาพันแล้วเนาะ นี่ก็คือทีมงานของไทเฮาเนาะพี่น้อง เก็บฮอดเซอร์ละจิต เก็บ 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 ค่ำแล้ว นี่เจ๊จอยเฮาคือสิเมื่อยแฮงแล้ว บ่เว้าบ่จาหยัง
หิวข้าวพี่น้อง เว็นนี้กินข้าวกับตำโพเนาะ มีอิ่มซ้ำ เริ่มเยอะข้าวแล้ว
นี่คือตัวที่ว่าเฮาพันแล้วพี่น้องเอ้ย กำลังเก็บเสื้อกระสอบเนาะ ตัวนี้ก็ก้นแล้วมีทันพันตัวนี้ก็ มาย่างเลาะเบิ่งนำกันเนาะพี่น้อง ว่ามันสิเยอะส่ำใดเนาะ มันไฮ่ ไฮ่ก็สิฮกๆ นี่พี่น้องเอ้ย เพราะว่าเฮาบ่ได้ไถเนาะ นี่พี่น้อง เป็นจุดเป็นจุดอยู่เนาะ นี่คือว่ามันไฮ่นะพี่น้อง ที่ว่าเฮาปลูกแบบทำมะชาดเนาะ บ่ได้ใส่ปุ๋ย บ่ได้ใส่หยัง นี่ก็จุ่มหนึ่งเนาะพี่น้อง เริ่มมีแล้วอยู่บ่มื้อนี้
เฮ้ย ยังหลายขนาดพี่น้อง
นี่ก็กำลังพันอยู่เนาะพี่น้อง โอ้ มันก็เยอะอยู่พี่น้องเอ้ย นี่ มันไฮ่เนาะ ตอนนี้ก็กำลังสิค่ำพี่น้องเอ้ย 4 โมงครึ่งเนาะ ใกล้สิฮอด 5 โมงแล้วแหละ เฮาก็หยุดก้นเนาะ เฮาก็สิพัน เพื่อสิเก็บเสื้อสอบ กองนี้ก็ฟันแล้วแล้วเนาะทุกคน ตัวนี้ก็ยังมีทันพันตัวนี้เนาะ ไฮ่ก็ฮกแฮงพี่น้องเอ้ย ตัวนี้ก็ยังเนาะทุกคน ตัวนี้บ่าว Phomma พันแล้วแล้วตัวนี้เนาะ พุ่นก็พันแล้วแล้วเนาะ ตัวนั้นก็หลานกำลังเก็บอยู่ สมจิตเฮากำลังเก็บ ตัวนี้ก็พันแล้วแล้ว ยังตัวนี้มีทันพันเนาะทุกคน บ่าว Phomma สิพันตัวนี้ต่อเนาะ หลังจากพันตัวนี้แล้วก็สิเก็บใส่กระสอบเนาะทุกคน ตัวนี้แล้วก็ตัวนั้นเนาะ มีทันพันเนาะ โอเคเนาะทุกคน หลังจากที่ว่าพันซุมนี้แล้วก็สิมาพันตัวนี้ต่อเนาะ นี่เลยพี่น้อง เง่านี้ก็ถือว่าใหญ่เติบเนาะพี่น้อง แต่ว่ามันหักหมดเลยเนาะ นี่เนาะ มันหักพี่น้อง เพราะว่ามันอยู่คือจอมโพนเนาะทุกคน มันก็เลยใหญ่เนาะ โอเคนะพี่น้อง หลังจากที่ว่าเก็บมันมีทันแล้วก็พากันหิวข้าวพี่น้องเอ้ย กินตำโถ่เนาะ อยู่โซน ตำโถ่จ้ำแจ่วพี่น้อง ทีมงานเนาะ หิวข้าว
จ้ำแจ่วก็แซ่บพี่น้องเอ้ย
ล้างมือ
บ่คิดว่าสิเขินเลยมันเนาะ
เอ้า โพสต์ให้แม่ก่อน โอ้ย หิวข้าว ช้ำ ช้ำ ช้ำ
โอ้ย เฮาอันนั้นมาแล้ว จิตล้างมือนะฮะ
จนสะบั้นจะว่าแต่เส้น
จนแบบไม่มีแห้งเลย เก็บมันก็ เจ๋งก็มีจม อีเบ้ก็มีกายมาบอกว่าพอได้โตนี่ว่ะ ย้อน 5 นาทีอีเบ้ก็โดนละ
ก้อยเราห้องบ่ได้
เริ่มมี แซ่บบ่ แซ่บบ่
แซ่บ ดูภาพ
ตอนนี้ก็ 5 โมงแล้วทุกคน
จ้ำแจ่วยังแซ่บพี่น้องเอ้ย
บ่ได้มาก มันอ่อน กรอบ
เก็บมันยังมีทันแล้วเนาะ กินข้าวก่อนพี่น้อง
ตามนั้น
ตะเว็นก็ใกล้สิตกดินแล้วเนาะ
มาไหม
ตอนนี้ก็บ่าว Phomma กำลังขนสอบขึ้นรถเนาะทุกคน ทีมงานเฮาก็กำลังพากันเก็บ ผู้นับก็นับ <laughs> ผู้นับก็นับ ผู้
ใหญ่
เก็บอย่างม่วนซื่นพี่น้องอันนี้ ทั้งนับทั้งโห่
อุ้ย อารมณ์ดีย้ำคำพี่น้องเนาะ
โอ้
มามาพี่น้องเก็บมัน
ทีมงานก็ได้เก็บมันพี่น้องเอ้ย หลังจากเติมพลังเนาะ หิวข้าว คุณพี่น้อง ตอนนั้นบ่ทันพันพี่น้อง พันยังบ่ทันหมดเนาะ เก็บไว้จิต เก็บไว้ โอ้ ทีมงานก็มีแต่โหกับโหพี่น้องเอ้ย เป็นมัน เป็นเมยนับมันว่าซั่น โอเคนะทุกคน ต่อมาบ่าว Phomma สิยกกระสอบนี้ไปรถไถนะทุกคน นี่เนาะ อันนี้ก็เก็บใส่คุแล้วก็เทาะใส่สอบปูนนะพี่น้อง เพื่อสิแบกไปใส่รถเนาะ ตอนนี้ก็ค่ำแล้วพี่น้อง ตะเว็นตกดินแล้วเนาะ ยังอยู่สวนมันอยู่เนาะทุกคน สวนมันก็ฮกแฮงเนาะ เพราะว่ามันเป็นไฮ่นะทุกคน เฮาปลูกใส่ไฮ่เนาะ ก็เลยว่าฮก เฮามีได้ไถมาเนาะ เสียหญ้าบ่ได้ปานใดเนาะ แต่ก็มันก็โหใหญ่อยู่นะพี่น้อง นี่เนาะ โหใหญ่อยู่เนาะ โอ้ มืดแล้วยังมีมืดอยู่เนาะ
โอ้ย เมาพี่น้องเอ้ย ทันมันทันแล้วเนาะ จนมืดพระพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ทำงมมืด
มื้อนี้งานเมานะพี่น้อง กำลังพันอยู่ตัวนี้เนาะ พี่น้อง ตัวบ่ทันพันก็ยังหลายนะพี่น้อง ผู้ พี่มีตัวพัน พี่ยังมีทางเก็บนี่ ทีมงานนั่นเนาะพี่น้อง ถือตู้มาพังนำผู้ เดี๋ยวไว้เด้อ
นั่งเลี้ยงมือ นั่งเลี้ยง
ตอนนี้ก็มืดแล้วพี่น้อง ก็ยังมีทันมื้อเนาะ ยังเก็บมันมีทันแล้วพี่น้อง ตะเว็นก็สิขึ้นแล้วเนาะพี่น้องเอ้ย เดือนสิขึ้นแล้วเนาะ ยังมีทันมื้อพี่น้อง
เบิ่งพี่น้องเดินขึ้นแล้วผู้ พากันเก็บมันบ่ทันมื้อเลยพี่น้องเนาะ ทีมงานเฮา
คุณพี่น้อง ทีมงานกำลังเก็บมันอยู่เนาะ มืดแล้วก็ยังบ่ได้หยุดนะพี่น้อง นี่เนาะ นี่สิเป็นสอบสุดท้ายนะพี่น้อง สองสอบนี้เนาะ ที่เป็นสอบสุดท้าย
ทุกคนก็พากันออกแสง
นี่
ออกแสงได้เจอ
พันมันอยู่ตัวนั้นก็พู มืดแล้วพี่น้อง บ่ได้ถือโคมมาซ้ำมื้อนี้กันเนาะ
มาด้วย นี่แหละมนุษย์คนเฮา เกิดมามันมีเท่าเทียมกัน
โอเคเนาะทุกคน ซึ่งว่าตอนนี้บ่าว Phomma ก็ได้ขนมันขึ้นเต็มหลังรถไถแล้วเนาะ นี่เลยเนาะพี่น้อง พอดีมืดพอดีเนาะทุกคน ตอนนี้ก็เริ่มมืดแล้วเนาะ ต่อมาทีมงานเฮาก็สิขนเครื่องขึ้นเนาะทุกคน สิเอาติบข้าวแล้วก็กระติกน้ำขึ้นแล้วก็สิกลับบ้านเนาะ เต็มประมาณนี้เลยเนาะทุกคน